ไปดูอีกหนึ่งคดีนะคะ ก็เป็นการเร่งคลี่คลายของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันค่ะ
ค่ะเพราะว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจนะคะ ใช้ปืน เอ็ม สิบหก บุกยิงอดีตรองนายกอบจนครศรีธรรมราช เสียชีวิตคาที่ขณะที่กำลังอาบน้ำให้วัวชนค่ะ ก่อนหน้านี้มีผู้ต้องสงสัยเข้ามามอบตัวแล้วหนึ่งนะคุณนลินทร์ล่าสุดตามรวบได้อีกหนึ่งเป็นทีมสังหารด้วย
ค่ะ วันนี้ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้แหละค่ะ โดยที่ตำรวจกองปราบปรามนะคะ ก็รวบผู้ต้องหาที่บอกว่าเป็นหนึ่งในทีมสังหารได้แล้ว แต่ว่ายังให้การปฏิเสธค่ะ เขาอ้างว่าวันที่เกิดเหตุนั้น ตัวเองอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานด้วย ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้ ยังต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไปค่ะ โดยที่ผู้บังคับการปราบปรามนะคะพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์ม่วงก็แถลงผลการจับกุม คนนี้คือนายชวลิตพงษ์ด้วง อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายอนันต์คลังจันทร์อายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นอดีตสจนครศรีธรรมราชนะคะ และอดีตรองนายกอบจจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็สามารถจะจับกุมตัวได้ที่ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ จากการที่เจ้าหน้าที่เขาไปสอบสวนนายชวลิต ชวลิตก็ให้การปฏิเสธ บอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย เพราะวันเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ปทุมธานี ก็ได้เอาหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในวันเกิดเหตุนะคะ เอามามอบให้กับตำรวจ ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ขอความเป็นธรรมในคดีนี้ด้วยค่ะ
จากการไปตรวจสอบประวัติผู้ต้องหารายนี้ยังพบด้วยนะคะว่าเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืน คดีฆ่าผู้อื่น คดีพยายามฆ่า คดีบุกรุก และคดีลักทรัพย์ เก้า หมายจับ คือเรียกว่ามีหมายจับติดตัวโชคโชนเลยนะคะ ถูกจับได้ในท้องที่จังหวัดพัทลุง และที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก่อนหน้านี้ตำรวจก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานตำรวจเขาเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมีความชำนาญในการใช้อาวุธมากนะคุณนลินทร์
ค่ะ ทำไมอะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ถูกที่มีรองนายกอบตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถูกบุกยิงเนี่ยคือยิงแม่นมากไม่โดนวัวชนที่กำลังอาบน้ำอยู่เลยค่ะ ก็ต้องรอขยายผลเรื่องนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยออกหมายจับแล้วสองยังเหลืออีกหนึ่งที่ต้องตามกลับมา
เดี๋ยวรอติดตามพร้อมกันในล่าความจริงนี้ละค่ะ